โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับ เข้าสู่คลิป Ragnarok V Return นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูว่ามีเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับ เซิร์ฟใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกัน ก่อนอื่นก็ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจกันด้วยนะ จะได้มีคลิปต่อไปนะครับผม อ่ะก็อันนี้หน้าที่เราเข้ามานะครับผม ตัว Ragnarok V Return เนี่ยเป็นของตัว Gravity Game Tech นะครับผม แล้วก็ซ้ายมือเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีเลข 33 ms เนี่ยเป็นค่าปิงนะ อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟ ping เนี่ย30 กว่านะ น่าจะอยู่แถวแถวสิงคโปร์นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเซิร์ฟกัน อันนี้ก็คือเซิร์ฟ Prontera นะครับ ที่เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ รู้สึกจะเปิดมาได้นานแล้วล่ะนะครับ แต่เซิร์ฟที่จะเปิดวันที่ 27 เนี้ย จะเป็นเซิร์ฟนี้นะครับ เรากดตรงนี้นะ กด list server ตรงนี้เข้ามาปุ๊บ คุณจะเห็นว่าเห็นไหม มันมี Prontera กับ Lunatic คราวนี้ Lunatic เนี่ยมาเป็นเซิร์ฟ C นะครับ เซิร์ฟ C เนี่ยมันไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะ อธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเซิร์ฟ C เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ เซิร์ฟ C เนี่ยเป็นเซิร์ฟภูมิภาค ภูมิภาคในโซนบ้านเราอ่ะ ก็จะมีไทย มาเล สิงคโปร์ อินโด ประมาณนี้นะครับ เออเท่าที่รู้เท่าที่จำได้นะ จากที่เคยเล่นเกมเซิร์ฟ C มาก่อนเนี่ยประมาณนี้แหละ ไทย มาเล อินโด สิงคโปร์แล้วก็มีที่ไหนอีกไม่แน่ใจนะ เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ว่าตอนนี้มันเขียนว่าปิดปรับปรุงระบบอยู่นะ ยังเข้าไม่ได้ เห็นไหมครับ เนี่ยมันบอกมันจะเปิดวันที่ 27 นะ ส่วนเซิร์ฟ Prontera เนี่ยเข้าได้นะ เดี๋ยวจะเข้า Prontera ให้ดูนะ แต่เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้ก่อน มันไม่ได้เป็นแบบเปิดเซิร์ฟใหม่แล้วแยกไปเลยนะ อันนี้มันก็คือถ้าเราเข้ามาด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมี Prontera อยู่เห็นปะพอถึงวันที่ 27เนี่ย มันก็จะมีเซิร์ฟ Lunatic เพิ่มขึ้นมาในหน้านี้นะนึกออกไหมครับ ก็จะเพิ่มเซิร์ฟ Lunatic ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเซิร์ฟ Prontera ก็ยังเล่นได้อยู่ ซึ่งตรงนี้แหละ ตรงนี้มันคือ ถ้าใครเล่นเซิร์ฟ Prontera อยู่อ่ะนึกออกปะแล้วจะย้ายมา Lunatic เนี่ย บางคนก็คิดได้ว่า เอ้ย ย้ายดีไหมหรืออะไรดีไหม แต่เดี๋ยวจะเข้าเซิร์ฟ Prontera ให้ดูนะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น ID นักธนูกับนักเวทนะ ID นายรู้สึกจะบอทอยู่ใช่เป็นนักธนูกับนักเวทนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะกลับเมือง พอนเทล่า เนี่ยอันนี้ก็คือเซิร์ฟพอนเทล่าที่เปิดมาสักระยะแล้วนะครับ แต่คุณก็ดูอ่ะคนตั้งขายของก็มีไม่เยอะนะครับ เห็นปะ คนตั้งขายของมีไม่เยอะแล้วก็เช็ค มันเหมือนมันเป็นเนี่ยหน้าตลาดรวมตรงนี้ได้นะ เนี่ยรอมาหา อันนี้เป็นอะไรอ่ะนักเวทใช่ไหม เราจะไปหา ของนักเวทอ่ะลองดูที่เวล40ก่อน แล้วก็ ของนักเวทเลเวล40เนี่ยเห็นปะของนักเวทเลเวล40มีแค่3ชิ้นเองนะ ที่เป็นอาวุธอะ ของแบบเหมือนคนมันไม่ได้เยอะมากอะส่วนอันนี้มันเป็นหน้ารวมนะหน้ารวมทั้งหมดก็ 1,120 อาวุธเนี่ยมี91ผมไม่แน่ใจว่าไอ้91ชิ้นน่ะมันนับทุกอาชีพรวมกัน91ชิ้นหรือเปล่าอะ แต่เกาะเยอะเนี่ย armor เกาะมันรวมหลายๆอย่างอะนะ รวมทั้งชุดเกราะรองเท้า กางเกงถุงมืออะไรอย่างเงี้ย accessory เนี่ยมีแค่52เองนะทั้ง accessory เนี่ยมีทั้งแหวนสร้อย ต่างหู นะแล้วก็มี costume นะมี costume ขายด้วยนะ ก็มีการ์ด มีสัตว์เลี้ยง นะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีเป็นทั้งแบบ มี rune ด้วยมี rune ด้วยนะมี rune สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ของ craft นะเนี่ย ไอเนี่ยสำคัญนะครับ เดี๋ยวไปทำคลิปอธิบายแยกให้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะ ใครที่ เขาเรียกว่าอะไรเดีย จะมาเล่นเซิร์ฟ Lunatic นะครับผมก็ เข้ามาเล่นกันได้ในวันที่27นี้นะครับ นะแล้วพบกันนะครับผม แล้วก็ย้ำกันอีกทีนะ วันที่27ไม่ผมไม่ไลฟ์นะครับ27ผมไม่ไลฟ์28ผมก็ไม่ไลฟ์ครับ นะครับ จะไปไลฟ์อีกทีวันไหนยังไม่แน่ใจนะ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันในเซิร์ฟลูนิติแล้วกันนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะ ได้มีคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ถ้า การตอบรับดีนะครับ อาจจะมาไลฟ์วันที่ 27 ก็ได้นะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันวันที่ 27 มั้งหรือเปล่า <laughs> โอเค ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับผม